รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดลพบุรี พระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคสามร่วมกับประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีเปิดอาคารโรงเรียนสุวัฒนบดีวัดถ้ำตะโกตำบลเขาสมครอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นโรงเรียนบ้านนอกเปิดได้ใช้แบบชาวบ้านด้วยการใช้เชือกดึงผ้าแพรที่คลุมป้ายแรกๆก็มาดีสุดท้ายก็ต้องติดต้องใช้ตัวช่วยเมื่อวันก่อนพระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคมเจ้าคณะภาคสามร่วมกับประชาชนผู้มีจิตศรัทธาเดินทางมาร่วมพิธีเปิดอาคารโรงเรียนสุวัฒนบดีของวัดถ้ำตะโกพุทธโสภาหมู่ที่ห้าตำบลเขาสมครอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี โดยมีคณะศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างเรือนนอนให้กับเด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสของวัดถ้ำตะโกที่ทางพระครูสมุพรเทพจันทโชโตเจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโกได้รับอุปการะดูแลไว้กว่าสามร้อยห้าสิบคนซึ่งโรงเรียนสุวัฒนบดีเป็นโรงเรียนเอกชนที่มีวัดถ้ำตะโกเป็นผู้ดูแลโดยไม่ได้รับค่าเทอมและไม่เก็บค่าเทอมโดยหาเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนให้กับนักเรียนได้เรียนฟรีกันทุกคน นักเรียนที่อยู่ที่นี่เนื่องจากเป็นเด็กที่ส่วนใหญ่เป็นเด็กด้อยโอกาสและเด็กกำพร้าซึ่งได้รับเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธาร่วมกันบริจาคในการก่อสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ แทนหลังเก่าที่ทรุดโทรม จนเรียนแทบไม่ได้แล้วโดยอาคารหลังนี้ใช้งบประมาณในการก่อสร้างเกือบ ยี่สิบ ล้านบาทเป็นอาคารเรียนขนาด สี่ ชั้นซึ่งจะมีการใช้อาคารเรียนหลังนี้ในปีการศึกษาหน้าและจะขยายจากระดับมัธยมศึกษาปีที่สามไปจนถึงมัธยมศึกษาปีที่หกสำหรับโรงเรียนสุวัฒนบดีมีพระครูสมุพรเทพจันทโชโตหลวงพี่ต้อมเจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโกตำบลเขาสมครอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีที่ให้การดูแลเด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสเด็กยากไร้ตั้งแต่อายุสามขวบไปจนเติบใหญ่ รวมทั้งส่งเสียให้เล่าเรียนจนจบปริญญาตรีมีการทำงานมีอนาคตที่สดใสมาหลายปีแล้วโดยในพิธีเปิดอาคารในวันนี้ได้มีพระเดชพระคุณพระพรหมกวีกรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าคณะภาคสามร่วมกับประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมพิธีเปิดอาคารโรงเรียนสุวัฒนบดีของวัดถ้ำตะโกตำบลเขาสมครอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีซึ่งโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนบ้านนอกการเปิดก็ต้องใช้แบบชาวบ้านด้วยการใช้เชือกดึงผ้าแพรคลุมป้ายที่จัดให้มีการคลุมป้ายไว้สองป้ายพร้อมกันแรกๆการดึงเชือกเปิดผ้าแพรก็เป็นไปด้วยดีแต่หลังจากดึงไปสักครึ่งทางป้ายเริ่มไม่ไปตามที่ ดึงแล้วต้องใช้ตัวช่วย มันไม่เหมือนตอนซ้อม ตอนซ้อมนี่ดึงแล้วก็ไปอย่างดี แม้คุณครูจะเข้ามาช่วยดึงก็ไม่เป็นผลสุดท้าย ต้องให้เด็กนักเรียนขึ้นไปบนอาคารเพื่อไปเปิดป้ายผ้าแพรคลุมป้าย ถึงจะมีการเปิดป้ายสำเร็จ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการเปิดป้ายผ้าแพรคลุมของโรงเรียนสุวัฒนบดีของวัดถ้ำตะโก ซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนของเด็กกำพร้าและเด็กด้อยโอกาสที่มามาอาศัยใบบุญของ หลวงพี่ต้อมพระสร้างคนที่ได้อุปการะดูแล อุปการะกันไว้จำนวนกว่า สามร้อยห้าสิบ คน ตั้งแต่ระดับ อายุ สาม ขวบไปจนอายุ สิบแปด ขวบ ซึ่งเมื่อก่อนนี้อาคารเรียนหลังเก่ามันก็เริ่มทรุดโทรม ทางหลวงพี่ต้อมจึงได้มีการบอกบุญขอสร้างอาคารเรียนและหอนอน ซึ่งก็ได้ผู้มีจิตศรัทธาเป็นเจ้าภาพในการสร้างอาคาร เรียนและหอพักเด็กทั้งหญิงทั้งชายที่จะแยกออกจากกัน ก็ทำให้อาคารหลังนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี จึงมีพิธีเปิดในครั้งนี้ แต่ก็จะเกิดตะกุกตะกักในการเปิดป้ายกันบ้างเล็กน้อย ก็เป็นเรื่องธรรมดาของโรงเรียนบ้านนอกที่ถึงแม้ว่าจะขึ้นชื่อว่าเป็นโรงเรียนเอกชน แต่ก็ไม่มีการเก็บค่าเทอม เป็นโรงเรียนที่เรียนฟรีทั้งหมด ทั้งอุปกรณ์การเรียนเสื้อผ้าต ่างๆ ทางหลวงพี่ต้อม ได้จัดหาให้ทั้งหมด ซึ่งเป็นส่วนใหญ่ก็เป็นเงินบริจาคของประชาชนที่มาร่วมสมทบทุนกันในการก่อสร้างในการจัดหาอุปกรณ์การเรียนให้กับเด็กๆที่มาอยู่ที่นี่ ซึ่งทุกคนก็ได้มาพึ่งใบบุญของ พระครูสมุพรเทพจันทโชโตหรือหลวงพี่ต้อมพระสร้างคนแห่งเทือกเขาสมอคอน ของอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่แห่งเดียวของจังหวัดลพบุรีที่เป็นโรงเรียนของเอกชน แต่ว่าไม่มีการเก็บค่าเทอมให้เด็กนักเรียนได้เรียนฟรี ได้มีที่นอนได้มีที่กิน